สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูบุษรันจันหาคุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนศรีสะเกษน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาศิลปะค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ให้การบ้านทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ สิบเอ็ด แล้วก็หน้าที่ สิบสอง ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ โอนเพื่อแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ สิบสาม นะคะ แล้วก็หน้าที่ สิบห้า แล้วก็หน้าที่ สิบหก ค่ะ ส่วนหน้าที่ สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นกระดาษว่างเปล่านะคะ แล้วก็จะเลื่อนเป็นหน้าที่ สิบห้า แล้วก็หน้าที่ สิบหก ค่ะ ซึ่งนะคะอาทิตย์หน้านะคะเราจะมีการสอบกันแล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะในคลิปนี้คุณครูก็เลยเพิ่มนะคะ จากวิชาศิลปะเป็นสองหน้านะคะ ก็จะเป็นสามหน้านั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะได้เรียนจบไปพร้อมกันในอาทิตย์นี้นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนค่ะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีในข้อสอบนะคะของเราได้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสารา สอบฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก ค่ะ อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านตามคุณครูอย่างน้อยละหนึ่งรอบนะคะ เราใกล้จะจบเทอมที่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราใกล้จะสอบแล้วค่ะ อยากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียนที่คุณครูได้สอนไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็คุณครูก็จะพาเด็กไปดูคลิปต่างๆนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียน เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้าสามสี่ สองสามห้า ห้าสามหก แปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นร้อยแปด สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นร้อยสิบสิบสิบสองเป็นร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่งสิบสอง สิบสองสองยี่สิบสี่ สิบสองสามสามสิบหก สิบสองสี่สี่สิบแปด สิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าร้อยแปดสิบสองสิบร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบสอง
สิบสองสิบสองร้อยสี่สิบสี่
ค่ะเด็กๆนะก็ได้นะคะเกร็ดความรู้ค่ะเกี่ยวกับคลิปต่างๆที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้แล้วนะคะทีนี้คุณครูก็จะได้เข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือวิชาศิลปะขึ้นมาค่ะเปิดไปในหน้าที่สิบสามค่ะในหัวข้อค่ะสวนสัตว์แสนสนุกค่ะนะคะให้ระบายสีภาพสวนสัตว์นะคะแล้วก็นำสำลีนะคะก้านจุดที่ภาพสัตว์นั่นเองค่ะในรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพสวนสัตว์ค่ะก็จะมีรูปของยีราฟแล้วก็ฮิปโปนะคะอ่าให้ระบายสีนะคะด้วยสีธรรมดานะคะในสวนสัตว์ค่ะแต่ว่ารูปสัตว์อ่ารูปฮิปโปแล้วก็รูปยีราฟนะคะใช้สำลีนะคะจุ่มสีอ่าแล้วก็มาแต่งแต้มสีสันได้นะคะก็ให้ท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการนั่นหน้าที่สิบสามค่ะไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกจินตนาการในการใช้สีด้วยนะคะต่อไปเราจะมาดูหน้าที่สิบห้าค่ะเนื่องจากหน้าที่สิบสี่นะคะก็ ไม่ได้ปั๊มนะคะรูปภาพมาให้นะคะเราจะไปดูหน้าที่สิบห้าค่ะในหัวข้อแม่ค้าน่ารักค่ะให้ระบายนะคะ ให้วาดภาพต่อเติมลวดลายหมวกนะคะแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะในรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพของแม่ค้ากำลังขายผลไม้ค่ะซึ่งในรูปหมวกนะคะก็จะไม่มีลวดลายนะคะก็ให้ขีดเส้นลวดลายของหมวกให้สวยงามค่ะพร้อมระบายสีภาพที่สวยงามค่ะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่สิบห้าไม่ยากเลยค่ะในการฝึกใช้สีฝึกจินตนาการในการใช้สีด้วยนะคะต่อไปเราจะมาดูหน้าที่สิบเจ็ดค่ะในหัวข้อค่ะใบไม้แปลงร่างค่ะติดปะใบไม้นะคะได้ใช้พู่กันวาดภาพต่อเติมเป็นตาแล้วก็ปากค่ะค่ะก็ให้นะคะใช้นะคะใบไม้ใช่ไหมคะอ่าใช้ใบไม้นะคะมาติดใส่ในอ่า หนังสือศิลปะนี้นะคะแล้วก็ใช้สีนะคะอ่าใช้สีน้ำนะคะจุ่มวาดเป็นรูปตารูปปากนั่นเองค่ะก็ให้ท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่สิบหกค่ะการบ้านในวิชาศิลปะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่สิบสาม สิบห้าแล้วก็สิบหกค่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วค่ะอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะโอนพวกเราก็ให้คุณครูด้วยนะคะแล้วก็จะฝากอีกเล่มหนึ่งค่ะเป็นสมุดเขียนตามรอยปะค่ะเขียนแล้วก็ให้ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะก็อยากทำพยายามทำให้ทันนะคะเพราะว่าในที่นี้นะคะก็จะเรียนจบทุกวิชาแล้วค่ะคุณคุณครูก็จะพยายามเรียนจบให้ทุกหน้าแล้วนะคะแล้วก็ที่หน้าเราจะได้สอบกันแล้วค่ะอย่าลืม ฝึกทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะแล้วก็จะมีคลิปให้เด็กๆได้ดูค่ะแล้วก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
ลูกเป็ดห้าตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สี่ตัว ลูกเป็ดสี่ตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สามตัว ลูกเป็ดสามตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่ส องตัว ลูกเป็ดสองตัวออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่หนึ่งตัว ลูกเป็ดตัวหนึ่งออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่ไม่มีเจ้าลูกเป็ดกลับมา แม่เป็ดแสนเศร้าออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบและเจ้าลูกเป็ดกลับมาทั้งห้าตัว